มันก็ต้องคู่กันอยู่ดีเนี่ย
มันจะดีนะ
อืม
มันจะดีเหรอ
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 ตกลงยัง
โอ้โหดีนะไม่ตกลงแล้วล่ะ
ไปก็ได้ไหมคะ
ตกลงแล้วใช่ไหม
ตกลงแล้ว
ถ้าอย่างนั้นดีมาก
บอกจะดีใจด้วยนะพี่ยะค่ะ
อย่าปล่อยใจ จวนจากมันจะเป็นบาป ลำบาก
เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย ถ้าเอาถึงหน่อย
ไม่เป็นไร
เอาสักหน่อย
ลิเกเขาบอกไว้นึกไม่ออกก็ลำไว้ก่อน
ลิเกโน่น
เดี๋ยวมันจะแย่แก้ยากไอ้เรื่องความรักเลวร้าย
อย่าได้ดูหมิ่นดูแคลน อย่าสร้างความแค้นไม่ควร จงใช้สติ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนข้างหลังมาบอกทีละคนได้ไหม ฮะ
ไม่ต้องบอกเขาเป๊ะ
จงใช้ สติทบทวน ไม่คิดก่อกวนก้าวไกล
เก่งมาก
ผมมีความสุข มีเมียถึงสอง
โอ้โห
คนหนึ่งนวลน้องหูตึง อีกคนหนึ่งปั๊มปั๊มเปอเปอ แต่ จะรักเธอไม่นาน
โอ้สุดยอดจริงเลย
ฉันดีใจ
เอา
ฮะ
ยัง เอาใหม่
ฉัน ดีใจ ใครจะเท่า
อ่า
ที่ได้พี่เตาเป็นผัว ไม่ ต้องกลัวหรอกนะพี่เตา ไอเอิร์ธผัวเก่าเลิกได้
แหมอีนี่เล่นเสียงเลยกลัวไม่รู้ว่าผัวเป็นนักร้อง
มึงไปเหนือเลย
ทีนี้สอนรามจะร้องต่อได้ไหมเนี่ย
นี่แหละมันตอบไม่ได้ต้องฮือมึงนี่แหละ
โอ้นี่ฆ่ากันหน้าเวทีเลยเหรอ หมายถึงฆ่าละนาดอะ
รักได้ อย่าเห็นแก่ตัว จงทำเรื่องชั่ว ต้องช้า